นะครับพี่น้องมั่วชีวิตคนไตต่างแดนนะครับเนี่ยฮะ แม่น้องแตงโมเขาเดี๋ยวตำส้มตำให้กินนะครับอืม
อ้าหมูก็อยากขึ้น
เออขึ้นมา เออนั่นแหละ
มีใครอยากกินบ่เนาะ
อยากกินอยู่อยากกินอยู่แซ่บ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 
แซ่บอีหลีแซ่บ แซ่บบอแซ่บบอ
เออมามามา
มามา
เนี่ยครับมาข้างมาลอกอเครื่องนะฮะ
โคกใหญ่ๆเนาะ
โคใหญ่ๆแซ่บๆเลยนะฮะใส่เสื้อชีวิตคนไตต่างแดนนะครับวันนี้นะ
อย่าทำดีๆหน่อย
หมูหมูหมูมันกองสันกองสัน เออเน่เน่ฮะจัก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 
สีสัน สีเอ่อสีสันจะเป็นจังใดเนาะ
แซ่บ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  เป็นยังไงแซ่บเปล่า
แซ่บ
แซ่บแซ่บจิ้มมาจิ้ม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 เบิ้งจิ้มเบิ้ง อืม นั่นแหละ
อือหือโน
เออกำไว้ขึ้นกำไว้ขึ้นกำ
หมูหมู
ไปหมดหมดเดี๋ยว ไอ้กองเชียงเชียงกับ ก็
ส้มตำซ้ำละสาวบาท
มาผักอ่ะ
ส้มตำสั้นละสาวบาท อืมมาเอาถ่ายรูปใส่เออผักใส่แล้วนั่นมีน้ำนั่น ยกมายกมา
มาขยนะ
มันไอปาก
กำมากำมากำมา อ่ะแล้วไหม
งับงับงับ
แล้วก็มี
มาละ
พี่น้องทหารนะครับมากินด้วยนะครับแซ่บๆค่ะ
นั่งหนุ่มรู้
เอาแขนกันเหรอ
อ๋อดีนะคะทางเดียวค่ะลูก อืมสุดยอด
อีหนู กินกินทั้ง
ไม่สำลักทั้งละ
นั่นแหละแล้วที่ยินเสียงเกี้ยวงอแล้วนี่หนุ่มมาอยู่นั่นมา
แล้วมันแบบเพี้ยนมันก็เพี้ยนดีนะ
แม่เจ้าของหลัดกันเนาะ
ใส่เรื่องใส่อะไรอ่ะ
ตัวเน่าไงอ่ะเอะ
ไม่ใส่ถุงเน่าค่ะใส่เดี๋ยวปลาละ เขาจะไม่กินมาเมื่อไหร่
มันมีท้องอะไรเตี้ยนี่
แซ่บ
มานั่นเอาละ
นะ
ฮะ
ๆไม่เท่าอ่ะเฮ้
เสียงก็ว่าเอ๊ะ
อ๋อ
กินได้หนุ่มหนุ่มกินนะกินนะ
ตั้งแล้วล่ะเมื่อว่า
อยากชื่อชวนกันมา
ด้วยประเทศส้มตำเนี่ยผมกินมันกะซื้อ
อืมมันเป็นเพราะตื่นเหรอแล้วทำไงมัน มันไปกินเพราะเพี้ยนแล้วล่ะ
เออไปกินก็แซ่บเอาค่ะน่ะนอนน่ะ
อืมแต่ในหน้าด้านหนึ่งนั่งรถไหนกว่ามาด้วยหมกกว่า อืม
ว่าผู้หญิงเขาสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยว่า
มันไปหางเรียนแล้วจ้ะไปนะ
จากเมื่อ น้องให้ช่วยหลีอ้วนเนี่ยนะ
เอาแอบหั่นเนาะมันเผ็ด
เพชร
อืม
เอาไปของอีนะ
โอ้ผักกาดได้เต็มเพชร
กว้างเนาะ
อืม นั่นน่ะ
เออค่ะเนี่ย
มันตัวเขาดีๆนะ
ด้วย มันก็เลยอร่อย
เนี่ยทหารจู้เมืองไทย
ทหารไทยใหญ่
ที่ไหนได้มาบ้า
เอาเป้าเอาเจ้าให้ก็แล้วอ่ะ
เออใช่ละใช่ละ เรียกมันแหละทหารทหารผมมากินจ้อมเลย
เนาะ เนาะ ได้จากแก่น่ะกินแล้วน่ะ
งานหรือมั้งน่ะ ต่างเมืองใต้เนี่ย
อ่ะขาไถหมดแล้วค่ะน่ะ
เจ้ามันต่างมันไหนอ่ะ
ขาไถหันหมดแล้ว
ต่างมันไหนไปบ้าเลย
เป็นคนไทย กินเด้
อ่ะก็เคยกิน
เนาะ
เออช่วย
มันก่อน
ผักกาดทำก็มันห้องเมื่อผักกับย่อ
เยอะแคบ แคบแคบ
อ๋อมีเสียงอ่ะมากินผักนั่นกินกันผักกาดไง
นี่แหละ
กัดแคบ เดี๋ยวเอาป้อนบ้านหนังป้อนเห็นงับงับเนี่ย
ไอ้เนี่ยมักกินนั่นนะ
ก็ไถมันกินไถนั่นก็อิ่มแล้วนะ
อ่าก็กินเดี๋ยวกินข้าวมาก่อนนะ
อืม
เขาบอกกังไว้นั่นนะกินกับกันนั่นกัน
นั่นน่ะ
เออนั่นใครละ
อืม
เออปังจับมือหลังล่างก็อยู่ตั้งในมันก็ยาวนะ
กินแล้วปัดไปมาเยอะเลย
เขาบอกว่าผักแบบนี้เขาชอบกิน หนูก็ชอบเหมือนกันเวลากินหมูกระทะครับ กินได้พี่อุ้ง
เอาคิดหันเลยนะ
คือคือในเรื่องยังพันกันนี่นะ
อันนี้มันมายำเนี่ย มันหลุดไทยอันนั้น
จึงมานั่งเหรอ
น้องจางโมค่ะเนาะ ชื่อว่าคือแบบ น้องจางโมค่ะเนาะเอา
นั่นลูกยิงอันไหน
เอาค่ะ ลูกยิงค่ะ
เดี๋ยวลูกใจทั้งกองเนี่ยนั่นฮับป้อไอ้มี่เดี๋ยวนั้น
หาป้องหัน
หาอู้เหรอ
ก็อันเดียวกันเขารู้ เออมามุยามาเยาเฮ้
บรรยากาศที่บ้านคือฝนกำลังใกล้จะตก มันนั่งกินส้มตำหน้าบ้าน หน้าบ้านหนูเอง ไอ้กวางไม่อยากออกมันกลัวเมื่อ
ทำสงใจแล้วก็
อ๋อนั่นน่ะรอเรานั้นปอมาเฮ็ดไว้แล้วแหละ
ฮะ ไม่ไปกันเลย
แล้วคนเหลือบ้านหนาเดิมได้เฮ็ดดุ้งเดิมได้เฮ็ดเนาะ
อ่าเฮ็ดตัวเหมือนมันเดียวอยู่มา
เออเฮ็ดจังได๋วุ่นเขาอย่างนั้นนะ
เออเมื่อมือเฮ็ดชื่อก็เฮ็ดนักเคยเอา
เออเพชรของกินอ่ะปานี่สองเส้นเลย
เฮ้อเฮ้อ อืมมา
มันพันหน้าผากเด้อ
ถ่ายคลิปอืมเจ้าวะ
ให้มันอุ้ยมัน
อืม ระวังเพิ่น อืม เอาย่าบนให้ปังกลุ่มเนื้อร้อย
ลอยกันละเที่ยวกลางอ่ะ
อืมจะลอยดังตกอยู่
เลยต้องต้องยอง
น้องกัด
ลอย
ลอยนั่ง
กันเนี่ย
นั่นแดมยามกะ
โต๊ะน่ะเป็นลอยนั่งจำของกลางอยู่น่ะ
แล้วกันวัน
อืมใจอืมใจลอยน่าจำอยู่อืมจะอยู่กันนะ
ในฐานวันเนี่ย
ส่วนใจจำอยู่เป็นไงก็หือ
ปงอ๋อลอยน้ำบ่อท้อง
บุ้งหมดช่าง
ในมีตังตัวไฮอันไฮเขานั่นเนี่ย
เออนั่นแหละคำใหญ่ๆเลย
มองได้หรอไอ้กำเรียกกันมันนะ นี่
อ่า
จะเปียวเปียวที่หมงมีอะไรอยู่น่ะ อืมไปจ้ากันเนาะน่ะ
ว่าต่างเพศของเขากูดี
ก็ได้กินก่อนกินแกงกับเวลา
เขากูดีอย่างนี้นะ
เขาก็ติหันหมดปะโทโทโทโลก
กินเนอร์
ทุกโลกนั่นลุงกับพานี่อยู่
เออทั่วโลกก็ได้ลุงกับผามจ้า
อืมทุกโลก
อืม เพิ่นก็ได้หันคือว่าอ่าเรามีเขานั้นก็มาเหลนเขานั่นเนาะ
เนี่ยเอาว่าเครื่องนั่นแหละ
อืมไอ้เรื่องมาเอาเมื่อส่งไปยองกำละก่อน
อันเขามากินจ้ำนั่นน่ะ
หันหมด
ไอ้ใจกับเมื่อก้าหลงมากๆก่อน
อร่อยกว่านั่นนะ
อ่าตาหันหน้ามั้งนะเออนั่นแหละ
อืมกะกับเมื่อก้าหลงใช่มากกว่า
ไอ้ก็กินเอง
อืมอืมกะกับเมื่อก้าหลงมากมากกะ
เอ๊ะมันมันกินนางป้องเก็บเก็บเก็บแบบนั้น
นี่ไอ้ปางอ่ะจะเฮ็ดทหารจะมา
อืมเจ้าวายปังอ่ะปวดอูเขานั่นน่ะให้เอ็นหนึ่ง
อืม บ่อูเขาเป็นน้ำก้อนมันน้ำก้อนตัวน่ะ
อืม
ก็กินข้าว
พูดเอาอูเขาเออูเขา
เออกับเมื่อมากะ
อูเขาบอกเฮียอะไรอยู่
กะ
พุทธกองไว้ก็ไม่ไม่เอาพุทธก็ พักกินน่ะ
อ่าครับเขากินค่ะอิ่มแล้ว
อืม มันใครอะไรคลิปอะมั้ง
ไอ้ไอ้น้ำป้องมันยางมันมาม่วงอ่ะ
ง่ายง่าย
ไง
มันเปลือก อ่ะ ถ้าชอบที่ชุดก็ไปจับคนไป
อันบ๊อบบ้องนั่นนะหวาน
อืมย่อมาส้มตำทู
เหมือนน้องยิงอยู่
มีสิขึ้นนะ
หืม
น้องยิงขามันเป็นอยู่เนี่ย
ใส่ละไม่ปุ๋งอ่ะ
ไปจัก ไปจักไหนอ่ะ
ไม่ปุ๋งอ่ะ
ไม่
นี่นะชอบพวกนี่อ่ะ
ตัวมือเฮือนไข่บ้างอย่างไรลูก อืมอย่าเฮ็ด
มันเตี้ย ตัดกันละ
ใจอ่ะอย่าเฮ็ดกัน
อาโล
อย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกันนี่พม่าบุญนี่ นี่ปีวิลาบุญหอมานี่
ใครกินเลย
มาสีม่วง
อืม
เออเอาเนี่ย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 
สีม่วงใครอ่ะ ใครหรอ
เป็นส้มตำเลยนะ
เฮ้
มันนางป้องแบบ อืมใครไร มาหากันจำท่วม
มาแล้วมั้ย
ส้มตำส้มตำ
มือเฮ็ดด้วยกำนันกำน่ะ
น่าจะวน
มา
บอกอุทวาลาวุ้นขึ้นเมื่อนวางอยู่ <laughs>
อย่างหันออกข้ามมากน่ะ อุสุโลนอข้ามอ่ะ
อุชูนี่เหรอ
เขาก็ใจเมสูงกันเลย
อุชูนี่เหรอก็ไม่ได้ออกกันดีๆว่ะ
ไม่สั่ง
นี่เลย
มาหน่อนั่งไหน
แล้วบุญมาทวงมองกองอีลูอ่ะ
นั่งกับปี้บะนั่งกับปี้บะ
นั่งดีในช่วยเปิดให้ไหน
แล้วบุญ
อาบน้ำเหรออาบน้ำอาบน้ำ
แล้วบุญอยากรออีลู
เอาว่าขนาดเอาใจนี่
ฮะ
อืม
ถ้าว่าคนเนี่ยนำนะ
ยังก็
พาคนหล่อพาคนหล่อมากินส้มตำด้วย
คนหมาคุยก็ได้หลองวะ
พ่อลงแต่งโหลเขานั่นมา
คนหมาคุยก็ได้หลองนะ
คุณหัวตุ้มอ่ะ ไล่เราหุ่นล้มมันนะ
ถ้าตุลงสู่สมคมยามาคุยกันน่ะ
พันไปเลยละหมูเวลาวุ่น <laughs> ดิ่ง
อย่าเอาล้อมเนาะนะ โอ้ดีเนาะ
เออเปียมันนั่น
กินตั้งกินอินเหรออ่ะ
มันจะออกทางไอ้ล่ะ
ตาหากินตั้งกินที่นั่นนี่ไปตั้งกินน้ำ
เนี่ยมาพี่ไง
เจ็บ
นั่งนั่งนั่งเออนั่นไหนนั่น
บอกเก็ตแล้วนะเนี่ย
นั่ง
แหละ
มันเฮ็ดถอยร่วมไหมนะ
กินน้ำ
คุณห้องก็มันตูนหรอ
นั่งเลยนั่งกินเลยกำลังถ่าย
อ๋อส่วนของตัวมา
เออบ่ชื่อของมันตัวมันเนี่ย
คลิปอยู่
มีไม่ถูกเลย
ผมโพสต์ไปเลย โอ้ยแต่นั่นมันปันเงียบเลยนะตื้อหายาวไว้นะ
อืม เนาะ
นอนได้กินไหม
อืม
เก็ตเจ้าสองบาทนะ
ว่าเทียนหนาว
อย่ามา จันจัดจุบนะ
เฮ้ยละวุ้น เดี๋ยวนะกินมาอ่ะอ่ะ
อาปะ อาปะ
เออ
เออนั่นแหละ
อืมนั่นแหละ
มาหุ่นลำนั่นแหละ อืมอืมอืม
เรียกว่าซึ่ง
อะไรครับอะไรครับ
นั่นแหละเดี๋ยวนั่น
โอเคครับนั่นก็เป็นคลิป
อร่อยจริงๆว่า
ครับ
ตำนะ
เมื่อเมียวถึงก็อร่อยนั่นน่ะของเมียวเขานั่นแหละ
อร่อยปีเสือป้าก้นของพี่เนี่ย
ว่าตรงนั้นผิด
อาบีเรื่องอย่าต้อง